หลังศาล อ่านคำสั่งใหม่ซึ่งคุณทักษิณก็คงประเมินว่า คำสั่ง ที่เกี่ยวข้องกับการ ไม่เป็นไปตามหมายจำคุกของศาลนั้น น่าจะเป็นคำสั่งที่เป็นผลลบ ต่อคุณทักษิณ อยู่ สัก เจ็ดคืน แล้วก็จะขอ ย้าย จะย้ายไปอยู่ที่บ้าน ตามระเบียบใหม่ของกรมราชทัณฑ์ อันนี้เป็นข้อมูลที่ได้รับนะครับ ไม่ใช่ว่า ผมได้รับคนเดียวนะครับ ข้อมูลนี้ ส่งออกไป หลายที่มาก ก็แต่ละคนก็จะหยิบเอาเรื่องราว ข้อเสนอนี้มาพูดมาคุย ผมก็ได้รับข้อมูลนี้เหมือนกัน นั่นหมายความว่า คนที่คุณทักษิณ ยื่นข้อเสนอนี้ให้กับเขา เพื่อให้เขาไปติดต่อประสานงาน ว่า จะยอม ไปขึ้นศาลในวันที่ สิบสาม มิถุนา แต่ หลังศาล อ่านคำสั่งใหม่ซึ่งคุณทักษิณก็คงประเมินว่า คำสั่ง ที่เกี่ยวข้องกับการ ไม่เป็นไปตามหมายจำคุกของศาลนั้น น่าจะเป็นคำสั่งที่เป็นผลลบ ต่อคุณทักษิณ เมื่อเป็นผลลบต่อคุณทักษิณ ก็มีโอกาสที่จะต้องเข้าไปอยู่ในคุก คุณทักษิณก็ยื่นนะครับ ผ่านที่ปรึกษาทางกฎหมายเขาแล้วก็กำลัง พยายามโน้มน้าวกันอยู่ว่าจะขอใช้ระเบียบราชทัณฑ์ ฉบับใหม่ ที่สามารถที่จะให้นักโทษที่มีคุณสมบัติตามระเบียบนั้น ไปติดคุกที่บ้าน ก็คือจะไปอยู่บ้านจันทร์สองล่า จะอยู่ในคุก ไปจนกว่าจะพ้นโทษ ท่านทั้งหลายครับ ข่าวนี้โผล่ออกมากระจายไปทั่ว ผมอ่าน สถานการณ์ตอนนี้ จะมีอยู่สองสถานการณ์ สถานการณ์ที่หนึ่ง สถานการณ์จากฝั่งของคุณทักษิณ สถานการณ์จากฝั่งของคุณทักษิณชินวัตร ก็คือไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจว่า ผล ของการไต่สวนในวันที่สิบสามนั้น จะจบวันเดียวและจบโดยเป็นผลลบต่อตัวเอง มากกว่าเป็นผลบวก ไม่มั่นใจ ว่ามันจะบวกนะครับแต่ว่ามองไปทางลบ ดังนั้นก็ต้องเตรียมการในการที่จะหาทาง หาทางที่จะเอาตัวรอด ก็คือ แต่ก็ยังยืนยันอยู่ว่า ไม่อยากติดคุกแม้แต่วันเดียวล่ะ ให้ไปติดคุกใหม่ก็ขอใช้ระเบียบของกรมราชทัณฑ์ระเบียบใหม่ติดคุกที่บ้านแกก็จะไปอยู่บ้านจันทร์ส่องหล้าดังนั้นก็กำลังเดินการเรื่องนี้อยู่ ส่วนคนที่รับข้อเสนอนี้ไป แล้วกระจายข้อเสนอนี้แม้แต่ผมก็ยังได้รับข้อ เสนออย่างนี้ ได้ได้รับ ได้รับข้อเสนออย่างนี้ว่า จะมีการขอใช้ระเบียบ เอาคุณทักษิณไปติดคุกที่บ้าน ผมก็เข้าใจทันทีว่าจากฝั่งสถานการณ์ของคุณทักษิณก็คือ แน่นอนครับไม่มีบวกคิดแบบ worst case scenario เลวร้ายที่สุดคือกลับไปติดคุกใหม่ก็อยากไปติดคุกที่บ้านฝั่งที่คุณเจอทักษิณเจรจาอยู่ก็คิดว่า ถ้าจะทำตามที่คุณทักษิณ หรือทีมงานของคุณทักษิณกำลังพยายามล็อบบี้อยู่ในขณะนี้เนี่ยคือเอาไปติดคุกที่บ้านนั้นเนี่ยไอ้คนที่อนุมัติไอ้คนที่ให้ไปติดคุกที่บ้านถึงแม้จะมีระเบียบกรมราชทัณฑ์รองรับเนี่ยจะทานกระแสสังคมได้ไหม จึงมีการโยนหินถามทางออกมาก็คือส่งข้อมูลให้กับหลายคนซึ่งผมก็ได้รับข้อมูลนั้น ว่าเขาจะไม่หนีนะ เขาจะมาวันที่สิบสามมิถุนา ถ้าผลการไต่สวนของศาลฎีกาเป็นผลลบต่อคุณทักษิณคุณทักษิณก็จะเดินหน้า เข้าคุก อย่างทรนงองอาจพออยู่ในคุกแล้วก็จะใช้ระเบียบกรมราชทัณฑ์เพื่อขอไปติดคุกที่บ้าน สังคมว่าไง นี่คือสิ่งที่ผมได้รับ ข่าวสารนี้มาแล้วผมก็โยนคำถามไปที่สังคมเนี่ย